รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
เย้
ครับผม
ขอต้อนรับเนี่ยทุกๆคนเลยเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้
นั่นเองนะฮะผมยังไม่สวัสดีเลยสวัสดีก่อนสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับใครบ้างอยู่กับใครบ้างนะตัวนิดนึงครับผมเลยนะฮะพีเจยศนั่นเองนะครับก็เพิ่งมาจับเป็นครั้งแรกด้วย
แหมก็นึกว่า อ่ะ จัดก่อนเลย แล้วก็อยู่กับ
นะ
AA ค่ะเป็นประจำทุกวันอย่างเงี้ยแหละ
ถูกต้อง
<laughs> มาเจอกันแน่นอนนะคะช่วงเวลาดีๆแบบนี้เลยอยู่กับเราสองคนก่อน
นะ จะเห็นชอบใส่แว่นแบ๊วๆอย่างนี้ซึ่งไม่ได้ทำให้ตัวเองดูดีสักเท่าไหร่เลยนะฮะชอบใส่จังเลย
แอะนะคะ
เดี๋ยวก่อนพูดถึงความพิเศษวันนี้มีอะไรบ้าง
วันนี้เดี๋ยวเรามีศิลปินมาสัมภาษณ์แน่นอนแล้วก็ได้แอบฟังเพลงมาบ้างแล้วนิดนึง
ครับผม ใช่แล้ว นะ ต้องบอกเลยว่าใครที่ฟังตั้งแต่เมื่อกี้จากเพลงใช่ไหมพี่เขาก็สัมผัสไปสัมภาษณ์ที่เพลงมาแล้วด้วย
เจ๋งเวอร์ ใช่จากที่เพลง ใช่แล้วก็ relax มาแล้วด้วยถ้าใครที่สัมภาษณ์แล้วยังติดตามกันอยู่ก็เดี๋ยวเจอกับเขาแน่นอน
ครับผม ใช่แล้ว
สำหรับช่องทางการรับชมนะคะสามารถชมได้เลยผ่านเว็บไซต์ของเรากับ
ครับ
www.thonburi.tv
ใช่แล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเลยนะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชันของเราอย่าลืมดาวน์โหลดกันด้วยกับธนบุรี
ค่ะ
FM นั่นเองนะครับ THONBURI FM นอกจากจะดู TV Online ได้แล้วยังสามารถฟังเพลงได้หมด3คลื่น3สไตล์ด้วย
สามคลื่นเลย
ใช่แล้วนะครับ
มาฟังกันได้เลยทั้ง 88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนจุดรวมพลคอเพลงลูกทุ่งไทยนั่นเองนะครับ
แล้วก็เพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น3 คลื่น3สไตล์
นั่นแหละ ใช่แล้วนะฮะ
เจอแน่นอน
ต้องบอกเลยดาวน์โหลดรีบๆดาวน์โหลดเลยนะฮะได้ทั้ง2ระบบแล้วไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android
ค่ะ
เรียบร้อยดาวน์โหลดซะ
แล้วก็อยากคิดอยากติดเทรนด์ก็นั่นแหละดาวน์โหลดมาละกันอยากจะเป็นคนในรถไฟก็ดาวน์โหลดกันมา
ใช่แล้ว แหมคนละรถไฟก็บอกว่าเทรน in trend หน่อย
มุกนี้เล่นตั้งแต่มัธยมจนปัจจุบันก็ยังจะเล่นได้
คือยังจะเล่นอีกอะไม่เคยคิดว่ามันจะเก่าบ้างเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่อะชื่นชอบในการอยู่ในรถไฟ
ใช่แล้วแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าความพิเศษของเราในวันนี้เราจะมีศิลปินมาสัมภาษณ์กับเราสดๆที่นี่แน่นอนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยจะมาโชว์เพลงสดๆมีทั้ง2เพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่เป็นซิงเกิลใหม่แล้วก็บอกเลยแอบบอกกระซิบบอกนิดนึงว่าเป็นเพลงที่
ครับ
inner มาก inner ล้วนๆ
จริงเหรอ
จะร้องได้นี่ต้อง inner จริง
แน่นอนนะฮะว่าเดี๋ยวเราได้สัมภาษณ์กับเขาแน่นอนเชิญยัง
เชิญเลยนะอยากเจอแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนงั้นเชิญเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเชิญด้วยเลยสำหรับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับจากทีมงานก่อนเลย
ได้แล้วเนะฮะพี่
พี่หนึ่งอิสรา
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญนั่งเลยฮะนี่มาพร้อมกับกีตาร์คู่ใจนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ใช่ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ไปสัมภาษณ์มาแล้วที่ห้องเพลง
ครับผมงั้นเดี๋ยวให้พี่หนึ่งแนะนำตัวกันหน่อยเลยดีกว่าสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ครับ
แล้วก็ ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อหนึ่งอิสรานะครับมีอัลบั้มในนามว่าอิสรา Freedom Rock นะครับ อยู่ในสังกัด
อิสระ
DM Record นะฮะ
ครับผม
DM Record
เป็นค่ายน้องใหม่ครับ
นี่ยังไงก็ถึงจะบอกว่าน้องใหม่แต่ว่า ฝีมือก็ไม่ใหม่นะฝีมือด้วยแบบว่ารุ่นเก่าแล้วนะเก่งแน่นอน
ประสบการณ์ด้วยประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างไม่ใหม่จริง
ใช่แล้วนะครับนะอย่างที่บอกไปครับว่าเพลงที่เห็นบอกว่าทำออกมาสองเพลงใช่ไหมฮะเพลงแรกนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ
ครับผม แค่เพียงนะฮะแล้วก็เพลงที่สองชื่อเพลงว่าฟ้าสั่งครับผม
ฟ้าสั่งกับแค่เพียง
ครับผม
ๆจ้ะ
วุ้งั้นผมขอถามเกี่ยวกับเพลงแรกก่อนคือเพลงแค่เพียงอันนี้มันเป็นแนวดนตรีประมาณไหนยังไงครับ
เป็นดนตรี soft rock เบาๆครับก็มันก็ออกแนวคลาสสิกร็อกหน่อยแล้วก็เนื้อหาก็
ครับ
เปรียบเทียบว่าฉันเป็นแค่เพียงคนที่เธอรักแล้วก็เป็นแค่คนที่เธอทิ้งเป็นแค่เพียงนะฮะ
อืม โอ้ยแอบออกแนวแบบเศร้าๆใช่ไหม
โอ้ยเจ็บ
ครับผม
เจ็บอะโดนใจ
เป็นร็อกเศร้าๆ
ร็อกเศร้าๆครับ
โอ้โห
โดนใจใครหลายๆคนแน่นอนชื่อเพลงเนื้อหาเพลงโดนแน่ๆ
ครับ แต่พีเจเอไม่น่านะน่าจะเป็นคนที่ทิ้งเขามากกว่าเนี่ยโอ้โห
เราจะไม่ตีกันออกกลางรายการนะคะมันไม่ดีนะคะ
นะฮะแล้วเพลงที่สองนะครับวันนี้เป็นแนวไหนยังไงเอ่ย
ชื่อเพลงฟ้าสั่งครับก็เขียนให้ประมาณว่าเป็นเด็กวัยรุ่นนะฮะแบบว่ามีความฝันแล้วก็คิดไปเองไหมว่าฟ้านั้นสั่งให้เราได้บินได้ต่อสู้แต่สุดท้ายแล้วก็มันไม่เป็นอย่างที่ฟ้าสั่งแต่ก็คือเป็นเรื่องของความรักด้วยนะฮะก่อนที่ทุกอย่างมันจะมาลายหายไปก
ครับ อืม ครับ ครับ
็ ขอได้บอกว่าได้รักใครสักคนหนึ่ง
โอ
อ๋ออันนี้เป็นแค่เพียงน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
้ ใช
ครับ
่
เออน้ำจิ้มเท่านั้นเองที่แบบว่าเนื้อเพลงเป็นแนวนี้สไตล์นี้
เดี๋ยวได้ฟังแน่นอนนะฮะแต่ว่าอดใจรอก่อนนิดนึง
ใช่แล้วอันนี้พูดถึงสไตล์หน่อยค่ะสไตล์ของพี่หนึ่งเนี่ยเป็น
ส่วนตัวแล้วเป็น
ส่วนตัวเป็น
ชอบเล่นดนตรีแนวไหนอะไรยังไงบ้าง
เออ
ก็จริงๆแล้วก็ที่เล่นมาผมชอบดนตรีที่มีเนื้อหากับว่าเป็นแบบเพื่อชีวิตหน่อย
เงี้ย ครับอ๋อ
แล้ว
อืม
เป็นร็อกเพื่อชีวิต
ก็ดนตรีร็อกฮะ
ครับผม
ก็กลายเป็นล็อกเพื่อชีวิต
ครับผม
แล้วอย่างเพลงสองเพลงที่เมื่อกี้พี่พูดออกมาเป็นออกแนวเศร้าๆร็อกเป็นแบบเศร้าๆ
แต่
ครับ
ร็อกๆหมดเลยอันนี้พี่แต่งเองไหมครับหรือว่า
ครับผม แต่งเองครับเรียบเรียงเองแล้วก็ produce ด้วยฮะ
โอ้โหคือทำเองเลยทุกอย่าง
นี่
ครับผม
โอ้โหงี้มาฝีมือแน่นอน
เราต้อง กับผู้ชายคนนี้เราจะต้องมีอะไรอีกหลายอย่างที่จะต้องสัมภาษณ์เขาแน่นอนแต่
ใช่ แต่อยากรู้อย่างหนึ่งว่าเพลงทั้งสองเพลงที่พี่บอกออกมาเนี่ยมันออกแนวเศร้าๆหมดเลยทำไมพี่ถึงทำแนวเพลงเป็นออกแนวเศร้าๆนะครับ
ว่า
ผมว่าตอนนี้คือผมเขียนเพลงแนวบวกไว้เหมือนกันนะแต่ว่าเอาไว้รอปล่อยซิงเกิลเศร้าไปก่อน
ครับ
เพลงแนวบวกหลักๆก็ค่อยเก็บไว้
อืม ค่อยไว้ต่อซิงเกิลต่อไป
ครับผม
เศร้านี่โดนใจใครหลายๆคนแน่
โอ้แน่นอน
มันก็หลายมุมมองนะฮะ
ครับ
บางเพลงก็เขียนมาเพื่อ ใครสักคนที่ไม่ใช่เราก็ได้อาจจะเป็นก็
ๆอืม
ใครหลายๆคนมันเยอะฮะในโลกนี้
อ๋อแล้วอย่างเนื้อเพลงหรือว่า เหมือนแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงสองเพลงเนี่ยพี่เอามาจาก
เขียนจากยังไงเออหรือว่า
ชีวิตจริงหรือว่าจากคนใกล้ตัวหรืออะไรแบบนี้ฮะ
เพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้
เพลงแค่เพียงนี้จริงๆแล้วเลิกว่าแค่เพียงแค่เป็นคนที่เธอรัก
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่เธอทิ้งแล้วผมก็ไปเปรียบเทียบว่าเป็นแค่ดาว
ค่ะ
แล้วก็ มันส่องแสงเสร็จในค่ำคืนพอรุ่งเช้ามันก็หายไป ก็
อืม
มันไม่มีอะไรยั่งยืนไง
ครับผม
ต้องบอกว่าอย่างที่บอกเลยนะคะพี่หนึ่งเนี่ยมีความสามารถทางด้านร้องเพลงทั้งเนี่ยถือไมค์อย่างเงี้ยรู้อยู่แล้วเล่นกีตาร์
ใช่ ทำเพลง ทำเพลงเล่นดนตรีอะไรทุกอย่างเอาหมด
นั่นไงมัน <laughs> ได้ทุกอย่างจริงๆแล้วก็รวมไปถึงยังเป็นคนแต่งเพลงเองด้วย
ใช่
และจริงๆแล้วอ่ะเขายังมีอะไรมากกว่านี้อีกเยอะเลย
จริงมาก
ใช่ลึกๆเนี่ยไปสัมภาษณ์แอบสัมภาษณ์มาแล้ว
ครับผม
บอกเลยว่าเยอะแยะมากมายนะคะเราจะได้รู้จักกับตัวตนของผู้ชายคนนี้อีกเยอะมากๆรวมไปถึงชื่อของเขาจริงๆแล้วอิสราเนี่ยมาจากอะไร
ใช่แล้ว เออ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวให้ติดตามกันดีกว่า
ใช่แล้วนะฮะเอาไว้ไงต่อดีตอนนี้
ไปพักแป๊บหนึ่ง
พักแล้วเหรอ
ใช่ต้อง
ทำไมเบรกแรกเร็วจังอะ
อุบเอาไว้นิดนึงค่ะของดีต้องรอนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวไงเดี๋ยวให้ไปพักเบรกแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อนะคะกับ AA แล้วก็ยศแล้วก็รวมไปถึงซีรีส์ของเรากับพี่หนึ่งอิสราด้วย
ครับ
ไปพักแป๊บนึงจ้า
10 ปีธนบุรี FM 27 ตุลาคมนี้ที่ BB Market Park บางใหญ่ สนับสนุนความมันโดย
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจกรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจตาลพีเจโบ พีเจจเว
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอสครับ
พีเจปุยฝ้าย พีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูฮกครับพีเจแบรี่
พีเจแมนครับพีเจเบอร์รี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
โฟมันพีเจซัน
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอน คิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด 028013211-14 โทรหาเราสิคะ
10 ปีธนบุรี FM 27 ตุลาคมนี้ที่ BB Market Park บางใหญ่ สนับสนุนความมันโดย
เย้กลับเข้าสู่เบรกที่2นะคะกับธนบุรีวาไรตี้ยังอยู่กับเอแล้วก็ยศนะคะรวมไปถึงศิลปินของเรากับพี่หนึ่งอิสรานั่นเอง
ฮะ ครับผม ใช่แล้วนะฮะเมื่อกี้ตอนที่พักเบรกกันไปแล้วก็มีการนั่งคุยหาข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองนะฮะ
ใช่ หลังไมค์เรายังคงมีไออุ่นเหมือนเดิม
ถูกต้องต้องบอกเลยว่าพี่เขาเก่งมากและในหลายแนวเลย
ใช่มีหลากหลายมากๆคือแบบว่าพอคุยไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่า 3-4เบรกเนี่ยไม่พอจริง
ครับ ใช่แล้วแต่อย่างที่เรารู้กันตอนแรกเห็นพี่มาคนเดียวแบบนี้จริงๆแล้วพี่ทำงานคนเดียวหรือทำเป็นวงยังไงครับ
ๆค่ะ
อ๋อก็มีสมาชิกในวงอยู่4คนนะครับรวมผมด้วยฮะ
ค่ะ
ครับผม
ก็มีมือกีตาร์คือผมแล้วมือเบส
ครับ
คีย์บอร์ดและกลอง
อ๋อ
จริงๆแล้วมีทั้งหมด4คนนะคะไม่ใช่มีพี่หนึ่งคนเดียวชื่อวงจริงๆคือชื่อวงว่า
ครับ ใช่แล้ว
อิสราครับ
อิสรา
อิสรา
อิสรามีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ก็มาดั้งเดิมเมื่อตอนที่ผมกำลังหัดเริ่มเดินทางสายดนตรี
ครับ
ค่ะ
มีคนชอบบอกคิดว่าผม ชอบทำตัวอิสระไม่ค่อยสนใจเพื่อนๆในวงหรือว่ามีความคิดที่แตกต่าง
อื
อ่า
ม
แล้วก็ผม มีผู้ใหญ่บอกว่าเหมือนพระอิศวรก็คือมีดวงตาที่สาม
ครับ อ๋อ
เขาเลยตั้งว่าเฮ้ยหนึ่งอิสราดีกว่าเท่ดี
อ
ครับ
ผมก็เลยใช้หนึ่งอิสราครับก็เลยเคยไปประกวดดนตรีใช้ชื่อวง
ืม
อิสราชนะ
มาตลอดเลยใช่ไหมคะใช้
อืม
ใช่ครับ
อิสรามาตลอดอันนี้นี่พี่ทำเพลงมาตั้งแต่
ครับ
เมื่อไหร่คะ
ก็นานนะครับ นานมากผมเคยร่วมเป็น backup
ครับ
ศิลปินเพื่อชีวิตเก่าๆก็มีพี่แก้วลายทองมีวงด้ามขวานมีอะไรเก่าๆเลยนะฮะ
ครับ
อืม
ก็ สัก20 ปีได้
โอ
โอ้
้
คือพี่เริ่มสนใจแล้วก็เริ่มทำงานเพลงตัวเนี้ยมาประมาณ20ปีแล้ว
ครับทำทุกอย่างในห้องอัดทำเบื้องหลังทำอะไร
โอ้20ปี
โหเป็นได้เป็นทุกอย่างคือในเวลา20
ใช่
ปีอาจจะดูนานแต่ว่าด้วยทุกอย่างที่พี่ทำทั้งร้องทั้งแต่งเพลงทั้ง
ครับ
produce ทั้ง
ใช่
เป็น backup เป็นทุกอย่างจริง
แล้วพูดถึง ผมเชื่อว่าทำเพลงมา20กว่าปีอย่างเงี้ยเราแล้วแบบว่ามีเป็นเพลงเป็นซิงเกิลแรกของเราอย่างเงี้ยระหว่างที่พี่ทำอ่ะพี่มีความรู้สึกกดดันหรือมีความท้อถอยหรือแบบอะไรพวกนี้บ้างไหมฮะ
ๆอืม
ก็ไม่ท้อฮะเคยแค่คิดว่าเรา สิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่เราถนัดมากกว่าแล้วก็เราไม่รีบนะฮะแต่เราก็ไม่หยุดเดินค่อยๆไปเรื่อยๆสักวันมันก็ถึง
ครับ อืม
ผมทำเพลงผม
ครับ
มีเยอะมากนะที่ทำเก็บไว้ตอนนี้เราจะลองปล่อยแค่2เพลงดูว่าถ้า ก่อนหน้านี้เคยปล่อยมาหลายซิงเกิลเลยคือเป็นชื่ออื่นอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนนี้ก็
อืม
อ๋อ
ลองปล่อยซิงเกิลใหม่มา2เพลงแล้วก็ให้เห็นหน้าตาด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ชื่ออื่นนะใช้ชื่อหนึ่งอิสราเลยฮะก็ลองดู
อ๋อ
อืมนี่ใช้ชื่อตรงๆเลย
ก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนกับซิงเกิลจริงๆของอิสรา
ครับผม
อันนี้คือซิงเกิลเปิดตัวแล้วอ่ะ
เลย เปิดตัวแน่ๆ
คือเปิดตัวพี่เขาแน่ๆอยู่แล้ว
แค่เพียง
และอย่าง งั้นผมถามเรื่องของกระแสตอบรับตอนแรกๆที่พี่เปิดยังไม่เปิดตัวเป็นทางการแต่ว่าปล่อยเพลงออกมาก่อน
อ่ะเป็นเพลงอื่นๆก่อน
เป็นไงบ้างกระแสตอบรับ
เพลงอื่นก็มีฮะมีการเคลื่อนไหวแต่ตอนนั้นมัน ไม่มีผมไม่มีการตลาดผมไม่เป็นอะไรเลยก็
ครับ
อืม
ไปเปิดวิทยุ ใช้ชื่อนู่นชื่อนี้ก็มีคนเริ่มขอตอนนี้ผมก็สื่อสารต่อไม่ได้
อืม ครับ
มันก็หายไปแล้วก็ตกยุคไป
อ๋อ
ตอนนี้
อืม
ครั้งนี้ก็
กลับมาอีกครั้งจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ขอหน่อยชาวล็อกขอหน่อย
เย้
<laughs> แน่นอนเดี๋ยวต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะฮะในชื่อภายใต้ชื่อว่าหนึ่ง
ใช่
หนึ่งอิสร
อิสรานั่นเองนะ
ครับผม
าแล้วเดี๋ยวได้เห็นหน้าค่าตากันแน่นอนทั้งสี่คน
ใช่
ครับผมแล้วก็ ไม่นานก็คงจะมีลงใน YouTube นะครับตัด
ครับ
ต่อ MV ตัวลิสเพียงแค่เพียงอยู่
นี่อันนี้คือพูดมาถึงตรงนี้เกริ่นมาถึง
อ๋อ
MV แล้ว
ครับ
ครับ
นอกจากจะปล่อยซิงเกิลแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีปล่อย MV ตามมาเลย
ครับผม
MV เพลงแรกนี่ก็คือแค่เพียง
ครับแค่เพียงแล้วก็เพลงฟ้าสั่งสองเพลงนะฮะ
จริงๆคือออกมาทั้งหมด2เพลงทีเดียวทั้งเพลงทั้ง
อืม ครับ
MV
MV
และที่เพิ่งผ่านไปที่ได้ชมกันไปเมื่อเบรกที่แล้ว
ครับ
ฟ้าสั่ง
ครับ
เพลงฟ้าสั่ง
จัดไปเรียบร้อย MV
ครับผม
ก็คือมีคือเหมือนกับจริงๆเป็นเรียกได้ว่าทำเพลงพี่ทำเพลงมา20ปีแล้วมาทำอัลบั้มจริงๆตรงเนี้ยมาทำซิงเกิลเนี้ยใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ครับ
มันไม่นานนะครับเพราะทุกแต่ละอย่างก็คือเริ่มต้นเรามีอุปกรณ์แล้วก็มีไอเดียอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
พอคิดได้ก็ทำเลยก็
อ๋อคือทุกอย่างวางแผนมา
ครับผม
หมดแล้วว่าเราจะทำอะไรยังไงใช่ไหมฮะ
ครับมันเป็นทางถนัดอยู่แล้วก็
จัดเลย
ทำได้เลยจัด ถ้าตอนนี้มีโอกาสก็คือตอนนี้เรามีเพื่อนๆมีพี่ๆมีน้องๆเป็นสื่อนะฮะผมว่าก็คงน่าจะมีอะไรที่สนุกสนุกน่าจะมันมากกว่านี้
ครับ อื
อืม
ครับ
แน่นอนนะฮะ
อันนี้ถือว่ามาเปิดตัวที่นี่แบบว่าเป็นที่แรกๆเลย
ใช่ แต่อย่าง
ครับผมที่แรกเลยในชีวิตนะ
ที่แรกด้วย
<laughs> แน่นอนนี่
ได้รับเกียรติธนบุรีวาไรตี้ได้รับเกียรติมากๆ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เลยเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้อย่างที่พูดกันไปนะฮะว่าพี่เขาแบบว่าเล่นดนตรีหรือทำเพลงมาประมาณ20กว่าปีแล้วแน่นอนว่าต้องได้หลากหลายมากเลยมีแนวเพลงไหนที่พี่เล่นได้บ้างครับ
ได้หลากหลาย ที่ไม่ใช่แบบว่าที่ปกติเล่นล็อกใช่ไหมป๊อปร็อก
ไม่ใช่ร็อกอย่างที่เห็นเนี่ย
อ๋อก็มีเล่นแนว
อันนี้
fingerstyle ฮะ
ค่ะ
ครับ
finger ก็คือการใช้เล่นบรรเลงกีตาร์บรรเลงที่มันมีเมโลดี้แล้วก็
อ๋อ
คุมเบสพร้อมคอร์ด
อืมเพราะเห็นบอกว่า
ไม่ ต้องร้อง
เห็นแบบ rock and roll ก็เล่นได้เห็นตอนที่ก่อนที่จะเข้าก็เห็นมีการเล่นเหมือนแบบดนตรีออกแนวแบบลาตินลาตินหน่อย
ละตินละติน
อ๋อประมาณนั้นนะฮะ
อะไรอย่างนี้ ให้พี่โชว์แบบอย่างละนิดอย่างละนิดอย่างละนิดให้ฟังหน่อยดีกว่าแนวดนตรีเลย
แถมนิดนึงได้ไหม เลือกสักแนวก็ได้ค่ะเอาแบบว่าที่แปลกๆหน่อย
ใช่ไหมฮะ
เอาเลยครับ นี่นี่ เป็นไงล่ะสุดยอดหรือเปล่า โอ้โหผมว่าเดี๋ยว พี่ต้องบอกว่าพอก่อนถ้าไม่งั้นเดี๋ยวขาผมจะเริ่มไม่อยู่ที่แล้ว
เดี๋ยวจะลุกขึ้นมาเต้นกันแล้วตรงนี้
อันนี้เอาแนวแบบลาตินลาตินหน่อยนะ นี่
โอ้
เป็นไงล่ะสุดยอด
ย เจ๋งมากๆคือแบบ
ใช่
จริงๆเดี๋ยวมีอีกหลากหลายแนวเลยใช่ไหมคะ
ครับผมคือชอบสะสมเพลงบรรเลงไว้
ครับ อืม
เดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาแถมให้อีกนิดนึงได้ไหมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยขอส่งท้ายเพลงได้ไหมขอส่งท้ายเพลงนี้ด้วยเพลงนี้เลย
ครับผม
ใช่ให้พี่เล่นเล่นสดๆสักท่อนหนึ่งส่งท้ายเบรกนี้เลยครับ
เล่นสดๆได้ไหม เอาแค่เพียงเลยก็ได้ค่ะ
ครับผม
จัดให้หน่อย
เชิญเลยครับ
ก็แค่เพียง ฉันก็คน หนึ่งคนที่เธอรัก เท่านั้นเอง ก็แค่ดาว ที่ส่องแสงให้ค่ำคืนมีสวยงาม หมดความหมาย พอรุ่งเช้า แสงของดาว ก็หายไป โอเคครับ
นี่เลยแค่เพียงเดี๋ยวให้ไปเบรกกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องเพลงนี้กันดีกว่าแป๊บเดียวค่ะกลับมาอยู่กับเราต่อเลยกับธนบุรีวาไรตี
สุดยอด ใช่แล้ว เดี๋ยวเจ้อกันครับ
10 ปีธนบุรี FM 27 ตุลาคมนี้ที่ BB Market Park บางใหญ่ สนับสนุนความมันโดย
ก็แค่เพียง ฉันก็คนหนึ่งคนที่เธอรัก เท่านั้นเอง ก็แค่ดาว ที่ส่องแสงให้ค่ำคืนมีแสงไฟ อยู่ไม่นานพอรุ่งเช้า แสงของดาว ก็หายไป รู้แค่เพียง ฉันก็คนหนึ่งคนที่เธอทิ้ง สิ้นเยื่อใย ก็แค่ดาว เคยส่องแสงให้ค่ำคืนได้สวยงาม หมดความหมาย พอรุ่งเช้า ฉันก็สิ้น ลมหายใจ เนมเนมเนม เนมเนมเนม